ปล่อยกู คงปล่อยไปไม่ได้หรอก กูจะเอาชีวิตมึง
ท่าน ขอร้อง
มึงจะเอาชีวิตกูได้ไง
ปล่อยเขาไปได้ไหม
กูเป็นแค่ผี เป็นแค่ผีเหรอ จะให้มันกลับดีหรือ
ท่านให้เขากลับเถอะเขาเป็นเพียงแค่เด็ก เขาไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอก เขากลับตัวกลับใจแล้ว
เฮ้ย
ท่านให้เขากลับแล้วใช่ไหม สวัสดีครับผม สวัสดีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับพี่ๆนะ ก็ผมมีอะไรจะบอกนะครับ คือแย่แล้วนะครับผม ไอ้เจ้าคูยศเนี่ยมันไม่รู้นะครับว่าพี่ๆบ้านลุงกะเหลี่ยงเนี่ยมี ผีที่ลุงสามเนี่ยสั่งให้เฝ้าบ้านไว้อยู่นะครับ มันเนี่ยได้ขึ้นไปอยู่ที่บ้านลุงกะเหลี่ยงนะครับพี่ๆโดยไม่ได้บอกอะไรผมเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เตือนอะไรมันด้วยว่า มีผีลุงกะเหลี่ยง ผีที่ลุงสามเนี่ยเลี้ยงไว้เนี่ยที่บ้านลุงกะเหลี่ยงเนี่ย อาศัยอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าคูยศเนี่ยไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้มาถามอะไรผมเลย รู้อีกทีมันก็ขึ้นไปแล้วนะครับพี่ๆนะ ขึ้นไปอยู่บ้านลุงกะเหลี่ยงแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะโดนผีลุงกะเหลี่ยงเล่นงานได้นะครับ ผีลุงกะเหลี่ยง ผีที่ลุงสามเนี่ยเลี้ยงไว้นะที่บ้านลุงกะเหลี่ยงนะครับ เล่นงานก็ได้นะพี่ๆนะ เพราะว่าผีตัวนั้นเนี่ยไม่รู้แล้วก็ คำสั่งเนี่ยคือสั่งมาว่าให้ เล่นงานทุกคนนะครับ ที่เข้าไปลุกล้ำบ้านลุงกะเหลี่ยงนะพี่ๆนะ ก็ตอนนี้เนี่ยไอ้ครูยศเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในบ้านลุงกะเหลี่ยงนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวรีบเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะไป เนี่ยพี่ๆ ไอ้ครูยศเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่ามัน จะเป็นยังไงบ้างนะ เหมือน มีคนเนี่ยขับรถเข้าไปเอาของด้วยนะดูดิ ใช่แน่ๆพี่ๆใช่มีคนเข้าไปเอาของนะ บ้านลุงกะเหลี่ยง ขับรถเข้าไป ไอ้เจ้าคุยศมากับน้องปลาทูหรือเปล่าไม่รู้นะ ขับรถขึ้นมาเอาของ หรือว่าขึ้นมาส่งไอ้เจ้าคุยศนี่แหละน้องปลาทูบอกให้ผมนะครับพี่ว่าคุยศขึ้นมาอยู่ที่นี่แล้วนะ ใช่พี่ดูดิ ทางเปิดมาแล้วเมื่อวานเนี่ยผมต้อง แหวกทางเข้าไปนะครับ ต้องก้มเข้าไป นี่เหมือนมีคนเนี่ย เพิ่งมาฟันนะครับ เปิดทางนะ ดูดิ ใหม่ๆเลย ไม่คุยศก็ใครสักคนนั่นแหละ นะพี่ๆเหมือนมันมาฟันทางเปิดทาง เข้าไปอ่ะ ต้องเข้าไปดูแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือไอ้คูยศมัน ที่เข้ามาทำทางนี้นะ ต้นไม้ก็ถูก นำมาวางข้างทางนะ เมื่อวานเนี่ยเหมือนวาง กลางทางนะมันมีคนเนี่ย ยกเปลี่ยนทิศทางเลยนะเนี่ย เข้าไปดูก่อนนะ แล้วก็เมื่อวานพี่ๆผมเข้ามาเนี่ย เหมือนมีผีลุงกะเหรี่ยงเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้นะ เฝ้าทางเข้าไว้อยู่นะครับ แต่ว่า ทีนี้เนี่ย ผมมาดูหน้าทางเข้าอีกทีหนึ่ง เหมือนมีอีกตนหนึ่งเนี่ย มองผมด้วยสายตาแดงกล่ำนะครับ อยู่ข้างในนะ เฮ้ย มันมีคนนอนอยู่ตรงเปนะ
ปล่อยกู
คูยศ
ปล่อยกู
ใช่คูยศเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมึงอยู่คนเดียวเหรอ ฮะ
กูอยู่กับใครไม่รู้ ปล่อยกูไป
ใครวะน่ะ
เฮ้ย มึงเหรอ จะมารับไอ้คูยศเนี่ย ปล่อยกู มึงบ้าหรือเปล่า กูไม่ปล่อยมึงหรอก ลงจากเปไม่ได้เลยเนี่ย มึงลงมาขนาดนี้แล้วกูจะปล่อยมึงไปไงเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
ผีลุงกะเหลี่ยง
กู
พี่ผีของลุงกะเหลี่ยงนะ
ไม่รู้ว่าบน บ้านนี้มีคน แล้วมึงจะมาทำไม ปล่อยกู กูไม่ปล่อยมึงหรอกไอ้
มึงขึ้นมาไม่บอกอะไรกูเลยนะไอ้คูยศ
กูคิดว่าไม่มีใคร
มึงคิดว่าไม่มีใคร
เออ
กูบอกกูเตือนมึงแล้วว่ามันยังมีโจรป่าแต่อันนี้ไม่ใช่โจรป่ามันเป็นผีที่ ลุงสามเขาเลี้ยงไว้ให้เฝ้าบ้านมึงมาไม่ได้บอกกล่าวกูเนี่ย
บ้านมันดูสกปรกร้างขนาดนี้ ใครจะบอกว่าไม่ล้างวะ
เฮ้ย กูยังอยู่
ใครที่อยู่ก็มีแต่ผีนี่แหละ
ผีลุงสาม
ไปกู
ท่านยังไม่ได้รับคำสั่งใหม่เหรอ
เฮ้ยกูอะ
ไปกู
มีคำสั่งให้เฝ้าบ้าน ห้ามให้คนภายนอกเข้ามายุ่งเด็ดขาด
คุณยศยืนนิ่ง
ไปกู
ทำอะไรเขานั่นน่ะ
กูแค่ขังมันไว้เอง ไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำ
ขอไม่ได้เลย ไปกู
ผมขอร้องอีกคนหนึ่งช่วยปล่อยเขาไปได้ไหม
กูไม่ อยากคำสั่ง ของ อาจารย์ของกู อาจารย์กูสั่งมาแบบนั้น ก็ต้องทำ ถ้าไม่ทำเนี่ย เดี๋ยวคนภายนอกจะเข้ามายุ่งอีก
ผมขอร้องอีกคนหนึ่งน้องเขาผมรู้จัก
งั้น มึงไปเรียกอาจารย์มึงมา กูจะคุยเอง
มึงไม่มีสิทธิ์คุย
เดี๋ยวต้อง ท่านก็ไปเรียกลุงสามมาก็ได้ผมรู้จักแก แล้วแก ยังให้ของดีผมไว้ด้วยเนี่ย
ไหน เอ็งเป็นใคร
ผมเป็นลูกศิษย์ หรือว่าคนรู้จักลุงสามนั่นแหละแต่เขายังไม่นับผมเป็นลูกศิษย์หรอก
แล้วไอ้นี่ล่ะ
อันนี้มันเป็นน้องคนรู้จักของผม
แล้วมันมาทำอะไรที่นี่
ก่อนหน้านี้มันก็เคยมาอยู่ที่นี่เหมือนกันตอนที่ท่านยังไม่ ได้รับคำสั่งจากลุงสามอ่ะ
ที่นี่เนี่ยเป็นเขต หวงห้ามของอาจารย์แล้ว
กูมาก่อนมึงอีก
ถึงมึงจะมาก่อน มึงก็ไม่ได้อยู่
ใช่ก่อนหน้านี้มันไม่ได้อยู่ไงเพราะว่ามันโดนโจรป่าลุกลามมันไง มันก็เลยไม่ได้อยู่
ไอ้พวกโจรป่า มันยังไม่กล้าเข้ามาเลย
คุณยศนิ่งๆอย่าสู้ขัดขืนเขา แต่ผมขอร้องท่านนะอย่าทำร้ายเขาเลย เขาก็ไม่มีบ้านอยู่เหมือนกัน
ข้าจับมันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้า มันบอกให้ข้าปล่อยให้ข้าปล่อยข้าก็นั่งดูมันตั้งนานแล้ว แต่ไม่บอก
กูหิวน้ำ
ไม่ให้กินเว้ย
มันไม่กินตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย
หิวข้าว หิว
น้องมันหิวข้าวหิวน้ำเนี่ยปล่อยมันไปได้ไหมล่ะ
ถ้าข้าปล่อยไปมันก็จะกลับมาอีก
มันก็เคยอยู่ที่นี่ไงแล้วลุงกะเหรี่ยงผมก็รู้จัก ถ้าท่านไม่ปล่อยเขาเนี่ยผมจะเอา ของที่ลุงสามให้ผมไว้เนี่ยจัดการท่านแล้วนะ
เฮ้ย เอ็งเป็นศิษย์ของอาจารย์สาม ไม่ใช่หรือเปล่า
ท่านเป็นแค่ผี
ข้ามีหน้าที่ให้เฝ้าที่นี่ข้าไม่อยากจะขัดอาจารย์ข้า
รู้ผมรู้แต่ว่าเขาน่าจะเข้าใจแหละ
ปล่อยกู
คงปล่อยไปไม่ได้หรอก กูจะเอาชีวิตมึง
ท่าน ขอร้อง
มึงจะเอาชีวิตกูได้ไง
ปล่อยเขาไปได้ไหม
มึงเป็นแค่ผี
เป็นแค่ผีเหรอ มึงคิดว่ากูเป็นแค่ผีใช่ไหม
ช่วยปล่อยเขาไปเถอะ เขาแค่จะมาอาศัยอยู่เอง เฮ้ย คุณยศ ท่าน
โอ้ลงมาหากู
ปล่อยเขาไปได้ไหมท่าน
เฮ้ยมึงอย่ามายุ่ง ลงมาหากู
ผมขอร้องปล่อยเขาไป
มึงอยากโดนด้วยไหม
ผมไม่อยากโดนโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมา
ช่วยปล่อยเขาไป
บอกให้มึงมานี่
ผม ขอร้องช่วยปล่อยเขาไปที เขาไม่ได้มีพิษภัยอะไรแล้วก่อนหน้านี้ถึงเขาจะเป็นโจรแต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ไอ้คุณยศเองมาทำอะไรให้เขาโมโหเนี่ย
ผมแค่มานอน
แค่มานอนที่นี่
เออ
ท่านเขาแค่มานอนนะท่านทำร้ายเขาขนาดนี้เลย
เฮ้ย ข้า มีหน้าที่ ทำให้อาจารย์อย่างเดียว ไม่อยากขัด เดี๋ยวข้าจะซวย มานี่
ยศทำตามที่เขาบอก ทำตามที่เขาบอก
เฮ้ย ถ้ามึงดื้อนะ
อย่าดื้อดิ
เฮ้ย
มันเป็นอะไร
กูหิวข้าว
มึงหิวข้าวแล้วมึงขึ้นมาทำไมกูบอกมึงแล้วถ้าหิวให้ไปบ้าน ไม่ฟังกูเลย
ทำไมเองไม่ไปที่ไหน
ท้ายมึงก็โดนผีลุงสามเล่นงานเนี่ย
แล้วเองจะให้ข้าทำยังไง ฮะ เองจะให้ข้าเอาชีวิตมันไหม
ผมไม่อยากให้เอา ท่านปล่อยมันไป
แต่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ท่านจะให้มันทำอะไร
ข้าจะให้มันอยู่กับข้าก่อน
ให้อยู่กับท่าน
ใช่
ทำอะไรล่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยให้มันไปเล่าให้เจ้าฟัง ข้าจะให้มันอยู่กับข้าก่อน
ไอ้คูยศ ทำตามที่เขาบอกไม่งั้นเขาเอาชีวิตมึงแน่
คืนนี้
มึงดื้อเองอะไม่ฟังกูเลย สุดท้ายมึงก็เจอดีจนได้
เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนมันเอง
ท่าน
นี้เนี่ย
อย่าทำมันแรงๆนะผมขอร้อง
เฮ้ย
เพราะมันก็ยังเด็กอยู่มันไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้ภาษาอะไรหรอก
แต่ข้าเนี่ย
มันขาดการเรียนรู้ไอ้หมอเนี่ย มันไม่รู้จักแบบว่า
มาก่อน จะไปไหน
แสดงว่ามันน่าจะหมดเรี่ยวแรงนะท่านจับมันไว้นานแล้วมันหิวข้าวอะไรของมัน
อ้าว
มันอาจจะหิวข้าวหิวน้ำก็ได้
หิวข้าวหิวน้ำ
มันไม่ใช่ผีแบบท่านนะที่ไม่ต้องกินอะไรอ่ะมันก็เป็นคนนะ ท่านเป็นเพียงแค่ผี ท่านคงกินแบบนั้นไม่ได้หรอก ไอ้หมอนั่นมันเป็นคนมันก็หิวเป็นนะ
หิวเหรอ
มันหิวของมัน ไอ้คูยศ เอ็งมาที่นี่กี่วันแล้ว
มาตั้งนานแล้วนะ
มันน่าจะมาในช่วงเช้าแหละพี่เช้ามืดอะ ดูดิหญ้าเตียนอีกแล้ว เหมือนมึงมาฟันหญ้าเหรอ ฮะ
มึงมาฟันหญ้าเหรอ
มันก็อยู่ที่นี่มันก็ทำคุณประโยชน์นะท่าน มันก็
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครทำ
นี่แหละฝีมือของมันเองนี่แหละผมสอนมันเอง ผมบอกมันว่าถ้าขึ้นมาอยู่ที่นี่
คนทำเหรอ กูทำหมดนั่นแหละ
ผมสอนมันตลอดแหละตอนที่มันอยู่กับผมว่าถ้าอยู่ที่นี่ให้ ดูแลบ้านเขาให้ดีแล้วก็ ทำบ้านเขาให้สะอาด ท่านก็ไปจับมันขังไว้อย่างนี้มันหิวข้าว
ข้าไม่รู้
มันขอร้องชีวิตของมันตั้งนานแล้ว
ข้ารู้แค่ว่าต้องจับมัน เอางี้
ตัวมันแห้งแกลกเลยนะไอ้คูยศเนี่ย
ข้าจะฟังเจ้า
พี่บอกเองแล้ว ว่าถ้าหิวเมื่อไหร่ให้ไปบ้าน ให้กินตลอดแหละ
ข้าจะปล่อยให้เด็กนี่เนี่ยกลับไปกับเจ้า
ท่านจะไม่ขังมันไว้แล้วใช่ไหม
ข้าคิดว่าข้าจะไม่ขังมันแล้ว เพราะว่ามันทำคุณประโยชน์ให้บ้านของอาจารย์ข้า
ไม่ใช่บ้านของอาจารย์นี่คือบ้านของลุงกะเหลี่ยง
หลังนี้เหรอ
ใช่บ้านของลุงกะเหลี่ยงแก
แล้วลุงกะเหลี่ยงไปไหนแล้วล่ะ
ตายแล้ว ลุงกะเหลี่ยงแกไม่อยู่แล้ว
คนที่ตายไม่มีสิทธิ์อยู่ เอ้ย
ท่านเป็นผีเฝ้าบ้านเฉย
แต่ข้า ไม่ให้ เด็กนี่เนี่ย เข้ามานอนอีกแล้วนะ
ๆปวดหัวเหรอคูยศ
กูปวดหัว กูหิวข้าวเนี่ย กลับไป กูข้าว กูหิว
หิวข้าวเหรอ
เออ
มึงไปกราบขอขมาผีตัวนั้นก่อน มึงล่วงเกินอะไรเขาก่อนเขาจะไปเอาชีวิตมึงถึงบ้านน่ะ
มันเป็นแค่ผี
มันเป็นแค่ผีมึงปากดีกับเขาเนี่ยระวังมึงโดนหักคอนะ อาจารย์เขาโหดด้วยไปขอขมาเขา
ไม่เอา
เป็นแค่ผี หรือว่าจะให้มันอยู่ที่นี่ต่อ
ไอ้คูยศมึงจะเอายังไงฮะ บอกว่าเดี๋ยวมึงตายไม่ดีนะ
ข้าว่า ไอ้เด็กนี่เนี่ยควรอยู่ที่นี่ต่อนะ
กูอยากกลับ แล้วกูหิว
อยากกลับ แต่ทำท่าทีไม่อยากกลับ มันยังไงวะ
ไอ้คูยศก็บอกให้มึงกราบขอขมาเขา
เฮ้ย
ท่าน
เฮ้ย มึงเนี่ย ไม่ฟัง คนที่เลี้ยงมึงเลย
มันโดนอีกแล้วบอกมึงแล้วขอขมาเขา ท่าน ขอร้องท่านปล่อยเขาไปเถอะ อย่าทำเขาเลย เขาเป็นเพียงแค่เด็ก บอกให้มึงกราบขอขมาเขา ลุกขึ้นดีๆเขาจะให้มึงกลับอ่ะ ไปขอขมาเขาเลย
ข้าจะให้มันกลับดีหรือ
ท่านให้เขากลับเถอะเขาเป็นเพียงแค่เด็ก เขาไม่ได้มีพิษภัยอะไรหรอกเขากลับตัวกลับใจแล้ว ท่านให้เขากลับแล้วใช่ไหม เขาทำตามที่ท่านบอกแล้ว
ได้แล้วเนี่ย ถ้าเข้ามาจุนจ้านอีกข้าจะฆ่ามันเลยนะ
คงไม่มีใครกล้ามาจุนจ้านแล้วผมคงไม่กล้ามาที่นี่แล้วเหมือนกันแหละ
เอ้ย
คูยศพอแล้ว
เอ็งไปเถอะ
ไปรีบไปเถอะ
ไอ้เด็กนี่ เอ็งเข้ามาจุนจ้านอีกรอบข้าจะขังเจ้าไว้
มันหิวข้าวพี่
นาน
มันโดนขังไว้นานเลยอะ เอ็งโดนขังไว้นานเลยใช่ไหม
อะไรครับ
ฮะ
นาน
แล้วทำไม เอ็งมาไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย
ได้กลับมาอีก
อะไรนะท่าน
อย่าได้กลับมา
จะไม่มีแล้ว
ให้ข้าเห็นหน้าอีก
มึงรีบลงไปเลยครูยศก่อนที่เขาจะเอาชีวิตมึงอะ
ยังกูแค่บอก
ท่านผมขอ อภัยแล้วก็ขอขมาอีกคนหนึ่งนะ คงจะไม่มีรอบต่อไปแล้ว มึงอย่าปากดีครูยศ มึงไม่มีของดีอะไรเดี๋ยวมึงก็ได้ตายฟรีหรอก โอ้โห
ข้าจะเข้าฟันเองนะไอ้เด็กน้อย
พี่ ไอหมอนี่มันปากดีอยู่แล้วนะ ตอนที่มันอยู่กับผมมันก็ปากดีอย่างนี้แหละ แล้วพอเจอของจริงเมื่อกี้ถึงกับกราบขอขมาเขาเลยนะ ผมคง ไม่กล้าเข้ามาบ้านลุงกะเหรี่ยงอีกสักพักแหละ ดูผีของลุงสามดิ โหดเกลียวกาด มันเป็นแค่ผีแล้วมันจะเอาชีวิตมึงอะ มึงปากดีใส่เขา กูเตือนสติมึงนะไม่เคยฟังนะ พี่ผมคงต้องเดินทางกลับพามันลงไป ที่บ้านก่อนนะครับคงพามันขึ้นมาที่นี่ไม่ได้แล้วแหละนะ เพราะว่ามันโดนเล่นงานแล้วนะพี่ๆนะ มันน่าจะจำแล้วแหละ แต่ว่าไอ้เรื่องภารกิจที่จะพามันเข้าป่าเนี่ยคงต้องพักไปก่อนนะครับ พี่ๆครับก็ภารกิจที่จะพาไอ้ครูยศเนี่ยไป พาไปส่งนะคงไปไม่ได้นะครับช่วงนี้เพราะว่า น้องผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับไม่อยากไปไหนสักเท่าไหร่นะ ตอนนี้ยังต้องรอดูอาการอยู่นะครับ ได้ยินคร่าวๆว่าติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยนะพี่ๆนะ โอเคเดี๋ยวเรา ขอเดินทางกลับกันก่อนพี่ๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ครูยศมันยังบ่นอยู่เลย เพราะว่ามันโดนผีป่าของลุงสามเล่นงานนะครับ โอเคพี่ๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ